าวหันสบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่ทุกผู้ทุกคนพี่น้องเนไ่ยข้างในแน่สีก้นหาก้นนี้ไปซอสจังกินน้ำมาเนี่ยนี่ไปยามสายเกียร์ไปเลยสายสายสายเกียร์สายโนใครมันสอบไปสังมึงว่าใครมันนี่นี่ไปยามน้ำส่องเปล่นผ้าฝนโต๊ะก็หล่อนี่เนี่ยใครมันผ้าฝนเอื่อนเนีายจังให้ไปมาเนื้อกำเนไปข้างในเลยไอเดีมีหาปอบะคนสูตรลาะลายแบบลอยบ่าวน้อยเลยไปตั้งแต่เกิดแม่จอบจะให้สัตว์ทะเลเลยจันตึกและให้เขาสกอ อันนี้กันตั้งไงโอาลงมาน่อใครมันเป็ดตัวซ้ำนี่ยไว้ผ้าฝูนี่ค่ะเรียวเพราะเขียวสดซื้นดีตึกนี่จะกุง้งหองแต่หองมานี่สามพวาวมันไปก่อนแล้อ่ะใครไปมันก็ฟันหน้าไปหน่อย จะ่อนตึกตรงไฮเน่แางนี้เลยเขียวซิ่วไปแต่ไฮเน่ปัญหาการเย็นที่ตึกพี่น้องอะไรแบบนี้ าติ๊กๆเลยเลยไปปืนไม่ได้เดยไปย่างเทียงหายอันถูฝนเห็นขนาดเล่นไปฟุงทุยๆไอโอจำเมาอันถ้ายคลิปอยู่ประเทศเราเดี๋ยวนี้มือปิ๊กไม่ล้วฝ้ายฝนปัดกระปื่นฟาเลสนะสะอ่อนให้เขาสะตึกเจ้ามาเต่งก็ให้เป็นมากหั่น พป่น้องให้เลยข้างในมันมันจอบมันซิมห่างว้หนึ่งเลยฮักตึกอเลยสมดีตึลบอยู่กระเตงกับออมีตัวนั้นเต้ขี่คันไงอ่อหน้อยหนึ่งกับป้อละมันเป็นยางตึกมันซิมอันนี้นะเจื้อียมันเนืะเจียนมันซิม โฟนะพี่น้องให้เจ้าซอซื้อซื้อซื้อ้อซื้อซื้อซืาอห้อ้งงืดปิ๊้ พี่น้อนอะไรข้างในกับมหอดหลางที่หนึ่งแล้วได้เห็นตัวหางคืงหลางที่หน,นึ่งแล้วตมงนุ่นเต้ออเออตมงนุน่น thứ hả phụ ấy Bà ba cái này lô mà Vì nói ấy để bó mẹ nhé sao tổng cảm nó này để Và láng đi Sáu chăm ăn cọc quẩy và láng cái mình หยาญยุ่งไปล้างเห็นดิมีไฟมีไฟร้อนเนี่ย

พี่น้อง้ข้างในกับกางมองเกียร์ไว้เลยกางมันนี้ถึงก่นแม,ม่ยามมั้งพี่น้อง้เด็กข้างในมันจบหน้าเสือเด็กนี่ยเห็นหน้าใครแล้เก็บฟักเนาะฟักหอมเป็ดป้านี่เลยเก็บฟักเนาะฟักหมอมเป็นปลา พี่น้องไอเด็กข้นไดมาจวบน้องปลาสารามังต่างกมีเม็ดอันนี้จุ๊บฝาั่งน้อยมันอยู่เที่ยงแล้วให้เขาสัก,กัดจันแต่จันมาเลยนี่เพิ่งผมเปลี่ยนมาในจันแต่จันมาจันแต่จันเฟือง น้องเบิงไนบ้บรรยากาศคักตึมีห้เขาสามีเฮ่อนสามีน่องปลาซะสองก้นมาอยู่ร่วกันหีนใจคักตึกแ่เน,ะนาะเส,สียงตะเสียงมาเลยันตจันว <c oughs> ยุดหลักบางมีง่ <c oughs> อีท้ายแผจากของมันเบิงเนี่ยมีลักษาะเน,นื้อสกินบงมี่มานีเน่ย เซตไลายไปตัวหลายแม่ชัวรไหมครับโอเคนั่นเป็นตุ่มกันนี่อันนี้มันสัดสองซันเนาะกะเจเะ๊ะ ขึ้นง่านอนเนี่ยเห็นอันสุ้มสร้างปะขึ้นปูนเมืหล่อนเนี่ยงบ่อ้ขึ้นปูดในปีหน้องใอ้บ่อนไอยโอมาหน่ะเถียงกันเนาะให้ขามาฟันนี่ล้วเนี๋ยวสวนมัททลินส่อนนี้จันแต่จันมามะทอรีนมัทะเลเดี๋ยวจะเป็นตาขึ้นนะอันนี้สามคนเสมอเป็นเนาะ đây Pinoi, vẫn đi khử ngã này, cứ bỏm phuu, bải bỏm có pin hay, pin vườn me. này, ván khử ngã này. Đây mượn Pinoi này, đây quấn hàng này, phắt thôi. Sướng tước. Bây giờ mong già này, này tổ nôc jích tổ เ <laughs> มื่อฝักซสร็จเรเอาข่าขวาซสรเนาะจันแต่จันมาเป็น,ออนเอาเข่าสแน่ดีปีนี้เนี่ยจะออนดีตึกเขาใไฮมือแรกไปตั้งนานก,กว่ามันเป็นให้เขาแม่ตั้งนานก,กว่าจันเขียวซิ่วไป จันเจจันมาพี่น้องฮะแค่ขึ้นมาหนังอันกลาปงป๋ปู้ยรา่ฮอตเลยอยู่ก็ปลายแหลมเพื่อน้องให้ดดหม,หมันยุกก่างเจิมยังฝักฝนก่อนี้เมืม่อยๆนะป,ป๋ละละอปะะู้หน้าอาซาออนตึงม จะเมือม่อจมื่อขัดตึกปีนองบรรยากาศแน่หนิเ<ด>ขาไ้กว่จันซะ<ด>กว่บรรยากาศกว่เย็นดีซะ<ด>ขัดแด้ขัดว่าอันนี้อันเห็นร้อนๆอ,อ,อันนึงสังกะสีก็เบลองมั็นฮัมเมลวานนึ่งมาเลยไข่ฟันเนอร์นะฟันนี้ัมเมลวานนึง ซอยสยคือเย็นดีตึกนี่อันอยู Being, urgency, ่กัฟฟาน้านานี่วันไหนโอ้ขืนมาเนี่ยเอ้ยเมยแต่เมยไละเสียงตึกยืนดูนังเฮียมาเสียงเสียงพี่นอองไ้เป็นโซจังกินกับอะไรอย่างเนี่ยไฟักไหลยาขึ้นก้าวหน่อยอะไฟักบงนี่มันฟักของเป็นฟ้าบอลฟักโนะไม่เอือ อ่ามันยื้นะกอติดตามตอนต่อไปเนอไหวโอ้ยเฮทางหนึ่งพี่น้องเห้ได okay. uh, no. ้ไหมเน้อกินข้าวกั็ปลอมี้เลยไปอันซอจังกินมาคว้ามจะแซ่บข้าวแค่มาต่อมีสักกว่ากินเลยกินกับหม้อได้งอนไม่งอนอ่ะจิ้งกันกินยังเจ็บเสียงตึกเถื่อให้เถื่อให้กินนี่ตามตึกเลยว่านนะหวานลาลาลาข้าวเหนียวข้าวนียวข้าวเหน มูคาเด้งนาื่นคือนี่นิ่มแต่ร้อนเนาะยักษ์เขาขายอะ้รกนอะ ขมงอะไรันวม่น่านุยไมไอ๋ไขาแหละขาแหละขาน่อยนึงแหละปลาเนี่ปาอีเด็หน่ไฟใหม่น้ำตาลแท้ขมหน่ยอยนึ่งจะปุ้ง่า